ไพ่อยากจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะในเรื่องของความรักนะคะไพ่อยากจะเล่าอะไรให้เราฟังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะเดี๋ยวหญิงจะหยิบไพ่มาสิบใบนะ นี่เป็นเรื่องความรักเนาะไม่อยากจะมีสถานการณ์นะอยากให้ไพ่เล่าให้ฟังนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเลือกให้สิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ห้าเหรียญนะคะสามดาบนะคะแปดไม้เท้านะคะ Queen of Wands นะคะ Judgment หกถ้วยนะคะ Temperance Empress Hierophant แล้วก็ไพ่ Devil นะคะโอ้โหไพ่ความรักว่าอีลุงตุงนางมากเลยเบบีนี่จะบอกว่า หนึ่งนะคะ ปัญหารักสามเศร้านะคะรักสามเศร้านี่ขึ้นเด่นมากเลยนะคะระวังรักสามเศร้านะสำหรับคนที่มีแฟนเนาะหนึ่งคนที่มีแฟนอาจจะมีปัญหาเจอรักสามเศร้าเราสามสี่คนนะคะอีรุงตุงนางนิดนึงนะคะแต่มันไม่มีดวงเลิกลานะก็ยังแบบพัวพันกันอยู่อย่างนี้แหละนะคะความรักอาจจะมีปัญหาเกิดจากการนอกใจนะคะหรือว่าการมีแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะวิธีแก้ก็อาจจะแบบหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะหรือว่าอย่าปล่อยให้อีกฝ่ายจะต้องรู้สึกว่าเออไม่ไม่ไม่มีเราก็ได้อะไรเงี้ยนะคะต้องรู้แบบคอยช่วยเหลือคอยเป็นห่วงเป็นใยอันอาจจะช่วยได้นะคะแล้วก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะแต่บางทีเขาเจ้าชู้เกินไปงั้นก็เอาไม่อยู่นะคะแต่เรื่องที่เด่นมากๆเลยนะก็คือเรื่องของอ่าคนรักเก่านะหกถ้วยขึ้นนะคนที่เลิกลาห่างหายห่างเหินกันไปนะคะอาจจะมีการติดต่อหรือว่าการกลับมาของคนรักเก่านะขึ้นทั้ง Judgment แล้วก็ Six of Cups เลยนะคะเมื่อ ไพ่เนี่ยนะคะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะจะ move on ไปแล้วด้วยนะคะแล้ว move on ได้ดีด้วยนะคะมีไพ่ Empress ขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้นดูแบบดูมีความสุขมากขึ้นนะคะแต่ว่าคนคนเก่าๆเนี่ยเขาดันคิดถึงคุณนะคะเขาอาจจะกลับมาหาคุณนะคะทีเนี้ย พอกลับมาหาเนี่ยนะคะมันเป็นไพ่ที่พัวพันกันไม่เลิกนะมันก็เป็นคู่เก่ากันมานะคะก็อาจจะได้กลับไปพัวพันกันอีกแต่ช่วงที่จะกลับไปดูดีเนี่ยค่ะคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง take time นะคะไม่ใช่แบบเออเขามาปุ๊บก็แบบคิดถึงคืนดีกันไปเลยนะคะดูหน้าดูหลังนิดนึงนะคะก็ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะเดี๋ยวไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะมาดูซิ Heart to Heart Conversation Free Yourself นะคะแล้วก็ Very soon ในระยะเวลาไม่นานนี่แหละนะคะที่คุณอาจจะได้รับการติดต่อหรือปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเตรียมรับดีๆนะคะแต่ไม่มีดวงเลิกลานะคะคุณทั้งคู่รักกันนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็จะได้เคลียร์กันสำหรับกรณีคนรักเก่านะคะ